สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่อง SabuySabuy_Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาต่อคลิป ที่จะรีวิวนะครับ เกี่ยวกับ หนังสือ มีดรวมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ที่ออกมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลานี่ 3 ทุ่ม 7 นาทีแล้วนะครับ โอ้วันนี้มัวไปวิ่งมาแล้วก็ตอนนี้กำลัง หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวรอข้าวสุกนะครับ มารีวิวไปก่อนนะครับ ทีนี้ตอนนี้นี่ครับ อันนี้ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าก็คือ เป็นมีดหมอที่อยู่ใน หนังสือนะครับของผมเข้าประกวดไป5เล่มนะครับผม เหมือนว่าเพราะว่าของผมไปถ่ายสตูดิโอนะครับ ก็เลย ความละเอียดได้ครับ ก็เลยได้ลง ปกกับเขาบ้างนะครับผม มาถึงเล่มแรกเลยนี่มารีวิวให้รับชมก่อนนะครับ เล่มแรก นี่หมายเลข35นะครับ เป็นมีด ที่ มีดรุ่นที่เป็นเจดีย์กลางน้ำนะครับผม นี่ เล่มแรกนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เห็นนะครับ เป็นฉลองอายุวัฒนะ มงคลนะครับ อันนี้ก็อีกเล่มหนึ่งผมจะเปิดให้ดู ครบ102 ปีนะครับ นี่ครับ102 ปี อายุ102 ปี อันนี้จะเป็น ขนาด5 นิ้ว อันนี้ นี่นะครับ นี่ก็เนี่ยนะครับจะมีในหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่มนี้ผมก็เพิ่งไปเห็นเหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่เห็นนะครับ ตอนแรกเห็นไม่กี่เล่ม อันนี้ก็จะเป็นตอนปี 63นะครับ ตอกพัด 99นะครับ2โค้ดนะครับ ขนาด3 นิ้วนะครับ เล่มนี้ผมจำได้เลย นี่นะครับ เล่มนี้เพิ่งไปเห็นเหมือนกันนะครับ เล่มนี้ ไม้ฝางแดงนะครับ ผมได้มานานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นไม้ประดู่นะครับ นี่อันนี้โค้ด ก็จะเป็นโค้ด เนี่ยครับ โค้ด พัด66นะครับ อันนี้ก็เลขอันนี้นะครับ เลข543เรียงกลับมานะครับ ชัดไหมไม่ค่อยชัดเนาะนี่นะครับ แล้วก็ผมก็น่าจะเคยรีวิวไปบ้างเบื้องต้นบ้างแล้วเนาะในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ มีด ที่ถ่ายไปถ่ายสตูดิโอแล้วก็ได้ลงในเล่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฉลองอายุวัฒนะ มงคล100 ปีนะครับ นี่เลข47นะครับ นี่ ฉลองอันนี้ครับเป็นอายุวัฒนมงคล100ปีนะครับที่เป็นรุ่นนี้ที่หลวงพ่อบอกว่าเสกไม่เข้าแล้วนะครับนี่ วันนี้ก็จะมารีวิวให้รับชมดีใจมากเลยนะครับ อันนี้ก็ มีด ด้ามงาฝักงานะครับ อันนี้จัดสร้างแค่9เล่มนะครับผม นี่ครับอายุ102ปีนะครับ เลข7ครับผม นี่นะครับดีใจมากเลย เพราะว่าผม น่าจะโชคดีตรงที่ว่าไปถ่ายสตูดิโอแล้วก็ พิกเซลถึงอะไรประมาณนี้ก็จะมีพี่ๆและเพื่อนๆหลายคนนะน่าจะมีมีด ดีๆก็น่าจะแบบสวยๆก็เยอะนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปถ่ายสตูดิโอก็เลย อาจจะไม่ได้ลงในหนังสือนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยชัดเนาะอ้าวต่อไป เดี๋ยวผมตอนนี้โอ้โหดีใจมากตอนนี้กลับมาก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้รับชมเลยนะครับ ของผมก็จะมีเป็น เล่มเนี่ยครับหนังสือปกสีทอง แล้วก็จะเป็นสีดำ ก็คือต่างกันตรงแค่ตรงสีนะครับแต่เนื้อหาภายในก็จะเหมือนกันประมาณนี้นะครับผม เปิดให้รับชมเลยนี่อย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิด ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมถือมือเดียวนะ ผมค่อยๆเปิดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พอดีผม นั่งอัดคลิปอยู่คนเดียวนะแป๊บนึงครับอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยนะครับ คลิปนี้ <laughs> ผมก็นั่งเปิดดูอยู่พักใหญ่แล้วกลับมานะครับ ผมพยายามเข้าหาแสงให้นะครับโคมไฟผมก็ อันจะกระน้อยนะครับ นี่นะครับ หนังสือรวมมีดหมอยอดนิยมหลวงพ่อพัดนะครับผม นี่ก็จะมีลายที่ปกก็จะเป็นนะครับ นี่นะครับนี่จะมารีวิวเบื้องต้นให้รับชมนะครับผม นี่ เพราะผมชอบรีวิวเก็บไว้นะครับผม ชอบสะสมมีดหมอนะครับ นี่ เป็น หนังสือที่เป็น เล่มสีนะครับ183หน้านะครับทั้งหมดนะ เดี๋ยวผมจะเปิดนี่หลวงพ่อพัด เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าสุดท้ายให้ดูเลยเป็นไงเป็นการรีวิวที่ ปุ๊บจบปั๊บ <laughs> นี่ หน้าสุดท้ายก็จะมียันนะครับเป็น รอยจานนะครับ นี่ หนังสือมี โอ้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 ไม่ชัดอะ183นี่ไง183หน้านะครับผม มีใครรีวิวจากข้างท้ายไปข้างหน้าบ้างไหมครับนี่ ผมอ่านให้ฟังหมดเลยเนี่ย อันนี้ ด้านสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเขียนว่าชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ตั้งอยู่บนรากฐานของความทุกข์ โดยมีความสุขเป็นเครื่องปลอบประโลมใจให้หลงเพลิดเพลิน ชั่วขณะ หรือชีวิตดำเนินไปสู่ความทุกข์ข้างหน้า ส่วนความสุขเปรียบเสมือนเพื่อนเดินทาง ที่คอยปลอบ ให้มีกำลัง เดินไปเท่านั้น นี่ครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมบันทึกช่วยจำนะครับ ไปแล้วที่ผมชอบใจมากก็คือที่ในการเป็นกรรมการอุปถัมภ์นะครับนี่หนังสือรวมมีดหมอ ก็จะมีรายชื่อนี่นะครับที่เป็น ผู้ ร่วม เป็นกรรมการนะครับผม นะครับนี่ดีใจมากเลย อันนี้ก็จะมีฝ่ายสงฆ์ฝ่ายฆราวาส อันนี้ที่ปรึกษาการสร้างหนังสือนะครับผมมาเปิดให้รับชมแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ อาจจะรวบรัดกระทัดรัดบ้างนะครับ จะมีแบบอาจจะเป็นโชว์ตรงที่ หนังสือ มีมีดผมอยู่ด้วย <laughs> ดีใจนะครับ นี่นะครับนี่ หนังสือรวมมีดหมอ ยอดนิยมนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ พิมพ์ครั้งที่1พฤศจิกานี่เขียนผิดใช่ไหม <laughs> นี่นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นนะผมไม่ได้ดูนะเนี่ยเพิ่งเปิดเจอเหมือนกัน ดูผมดูผ่านๆนะผม ลองดูผ่านๆ โอ้โดนแสงนะครับนี่ โดนแสงจากหลอดไฟนะครับก็จะมีนะครับ ก่อนปีเนี่ยเรามีนะครับปี จะมีนะครับสารบัญ ตรงนี้ก็อ๋อสารบัญไปทางฝั่งนี้นะครับไม่ได้ลงล่างนะสารบัญมาทางนี้แล้วก็จะมี รูปนะครับ รุ่นเสา58รอบหอระฆังนี่ครับจะมีแจ้งไว้นะครับนี่ ปี61นะครับจะมีโค้ดบอกนะครับผม นี่ปี62นี่มีโค้ด ต่อไป6อ๋อไล่ลงมานะครับไล่ลงมา นี่63 63นี่โอ้โหผมบอกเลยว่า โค้ดมีหลายตัวมากเลยนะครับเนี่ยนะครับหลายตัว แต่ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นแค่บางโค้ดนะครับ ผมดูได้แค่บางโค้ด เพราะว่าที่เหลือผมไม่มั่นใจผมก็เลยเอาที่มันชัวร์ไว้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเอาชัวร์ผมเล่นอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ อันที่แบบเห็นจะๆเลยนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยได้เล่นนะฮะก็จะมีเป็นอย่างนี้บ้างอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่ผมมีก็จะประมาณนี้อันนี้ดูชัดสุดก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ไม่แน่ใจอาจจะมีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นบางโค้ดนะ เพราะว่าโอ้โหตอนนั้นเก๊เยอะครับ เก๊เยอะจนที่ ต้องค่อยๆดูไปแล้วกันประมาณนั้นนะครับพี่เพื่อนๆ ใช่ นี่ก็ปี64นี่โค้ดพปมนี่นะครับ100นี่ในปี65ก็พัด101นี่นะครับ มงคล101เนี่ยครับมีดปี63ก็นี่ครับมี แป๊บนึงนะครับนี่ฉลองหอระฆังปี63ฉลองหอระฆังปี63ปุ๊บก็จะมีแบบมีดจากที่เป็นที่มีมวลสารมีเหล็กเหลือจากปี63นะครับก็จะมาตอกเป็นรุ่น มงคล101นะครับปี64นี่นะครับ อันนี้จะเสก12วาระนะครับอันนี้10ของผมก็เข้าไป10วาระอันเนี้ย แล้วก็มาเข้าต่อตรงนี้อีกรวมกันก็เป็น12วาระ มีดของผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลยครับนานเลยคราวนี้ นี่นะครับ ก็จะมีบทความเกริ่นนำนะครับ ก็จะมีประวัตินะครับผม นี่นะครับภาริกาประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็จะมี ขนาดเนี่ยบอกนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็น มีดประปกติวัดสร้างเองยุคต้นออกปีเนี่ยประมาณนี้เนี่ยครับ ก็จะมีบอก มันจะเป็นแสงนะครับพวกนี้นะครับผมยึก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  นี่นะครับเนี่ยก็จะมีตอกลายมีดมีรุ่นมีขนาดเลขจันนะครับ มวลสารก็จะมีบอกตามรายละเอียดนี่นะครับนี่ นี่นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยรุ่นที่จัดสร้าง ทุกต้นนะครับก็จะมีแต่ละขนาดมีบอก นะครับประมาณนี้ โอ้ยเมื่อยแล้วแป๊บเดียวเมื่อยแล้วครับ นั่งขัดสมาธิแล้วก็เอามือถือถ่ายครับเพราะว่าเล่มหนังสือเล่มใหญ่นะครับ วางไม่ได้ เนี่ยก็จะมีรอยจานนะครับที่มีดเนี่ย มีรอยจาน ของหลวงพ่อนี่ก็จะเป็นนี่ครับ ยุคต้นประมาณนี้ครับนี่ ของผมยังดูผ่านๆอยู่เลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ดู แบบละเอียดมาก ผมแค่ตามหาว่ามีดผมได้ลงหนังสือหรือเปล่าแค่นั้นนะครับเดี๋ยวจะมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวว่างๆกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหอฉันนะครับนี่ สร้างหอฉัน ปี59รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ราคาแบบเล่นหากันแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะมี ปี63ขึ้นไปนะเพราะว่า เก็บไม่ไหวนะครับราคาสูง ไม่ค่อยมีทุนนะครับ ก็เลยเอาที่แบบพอไปได้ประมาณนั้นนะครับ นี่อ่ะ พัดไปสาร ปีนึงก็จะมีหลายอย่างนะครับก็นี่ เสาห้าปี60ก็จะมีนี่ครับมีแจ้ง มีขนาดบอกมีอะไรต่างๆนะครับ นี่มีมวลสารอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเปิดรวบรัดไปเลยนะครับนี่ก็จะมีหลายอย่าง นี่8รอบ ปี69นะครับ8รอบ ก็จะมีนะครับ เขาเรียกว่าอะไร อะไรด้ามนี่ ถ้าจริงๆเป็นมุกนะครับใช่ไหม เนี่ยครับ มีน้อยนะครับเนี่ย น่าจะประมาณ เล่มมันจะมีเล่มขนาด9นิ้วด้วยมั้งครับเนี่ยแต่ผมจำไม่ได้นะ น่าจะสร้างแค่9เล่มไม่กี่เล่มครับ เสียงผมเริ่มแหบอีกแล้วครับผม ชุดหอระฆังปี60ก็มีนะครับนี่ รุ่นนี้ก็ราคาแบบเล่นหากันราคาก็สูงนะครับ นี่นะครับ นี่มวลสารก็ประมาณนี้ จะมีประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมเปิดไปเลยกันก็มีมหาการ60นี่ไตรมาสครูปี60นี่มีดวัดนะครับ มันจะสะท้อนหน่อยนะครับ มีดวัดก็จะมีเนี่ยบอกรายละเอียดต่างๆนี่นะครับจะเล็กๆหน่อย แล้วก็ เมื่อยเลยคราวนี้ก่อนนะครับ นี่ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่มีดพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้ก็ นี่ครับ ขนาด 1.5 นิ้วก็จะราคาโอ้โห ราคาเป็นหมื่นนะครับ เก็บผมก็ไม่ได้เก็บนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง เนี่ยบางอย่างเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย นี่เปิดมาแล้วเนี่ยเขาจะมี อย่างเงี้ยเลยนะครับ แล้วก็เปิดพับพับได้เนี่ย นี่นะครับ เนี่ย นี่ก็แบบ มีดวัดพิเศษนะครับลายยันคูนะฮะ โหเยอะเหมือนกัน เนี่ยอันนี้ 2.5 แสบจมูก แต่นี่มีครูมหาปราบนะครับรุ่นนี้ก็ราคาสูงนะครับ ผมไม่มีนะครับ ไม่ได้เก็บนะครับเพราะ ทุนผมไม่มีครับ ผมก็เก็บอันที่อยากเก็บแค่นั้นนะครับ ถ้าเก็บทุกรุ่นผมไม่ไหวครับ <laughs> มีมหาปราบสารแตกนี่นะครับ ถ้าเจอหลุดมาก็เก็บได้เก็บไว้นะครับนี่แต่คงจะราคาหลุดยากนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเนี่ยอาจารยบูชาปราบไพรี มนพระการ นี่มีวัดปี61ผมเริ่มไปแล้วนะครับนี่มีดวัด นี่มีดยัน ครูเพชรพญาธรปี62นี่นะครับเพชรพญาธร มีดกันภัยปี62นี่ฉลองอายุวัฒนมงคลปี98นะครับ ปี62มีดวัดไปแล้ว ใครดูผมไปเร็วอาจจะตาลายหน่อยนะครับเพราะว่า จะ ไปเบื้องต้นนะครับ ถ้าสนใจหนังสือก็ สอบถามได้นะครับตอนนี้ยังมีนะครับราคาน่าจะยังไม่บวกเยอะนะครับ ราคาหน้าปก 2,500 บาทนะครับผม นี่35ปี63เดี๋ยวกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนี่ มีดวางศิลาฤกษ์100 ปีนะครับผม มีไตรมาสปี63จะเป็นหนุมานนะครับ นี่มีดคุณพระปราบมารนี่นะครับ ก็จะมีหลายๆอย่าง อันนี้นี่ฉลองหอระฆังปี63นี่ครับ อันนี้ชุดกรรมการเล็กนะครับ1 2 3 4 5มี5ขนาดแล้วอันนี้จะเป็น13 15นะครับ โอ้ยคันจมูกครับเจ็บจมูกมากเลยตอนนี้ นี่นะครับ ปลุกเสกนี่นะครับก็จะมีบอกนี่ครับหลายอย่างนี่ครับ โอ้ยแล้วก็นี้นะครับ เนี่ยครับ หลายอย่างนะครับนี่วัตถุมวลสารของผมก็มีนะเนี่ย ของผมก็มีอยู่ข้างบนเนี่ยครับครบชุดนะครับกรรมการเล็กหมายเลข7แล้วก็อันนี้กรรมการใหญ่นะครับนี่ อันนี้มี13 15นิ้วด้วยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ แต่กรรมการใหญ่ ของผมก็มีกรรมการใหญ่เพิ่งได้มานะครับแต่ไม่มี13กับ15นะครับ อันนี้ก็จะมีอันนี้มีครบนะครับ ครบชุดแล้วนะครับ ไปเลย มหากฐินปี63คชบารมี99นะครับ นี่ก็เป็นลายพระพิฆเนศนะครับ โอ้ยคัดจมูกแล้วตอนนี้ นี่พัฒนามงคล อันนี้ก็จะมีนะครับตามจะมี เนื้อไม้เนี่ยจะมีนะครับไม้ชิงชันมะค่าคูณ ประดู่แล้วก็มะขามนะครับเนี่ยผมเก็บไว้ ได้หมด ทุกเลยนะครับทุกเนื้อไม้แล้ว แต่ว่าคนละเลขกันนะครับเพราะว่าไล่ตามไล่เก็บตอนนั้นก็ราคาสูงมาก แล้วตอนนี้ผมก็มีเล่มที่เป็นขนาดที่มันเป็นแบบเป็นเนื้อไม้ที่6นะครับเป็นชุดกรรมการอ่ะเขาเป็นไม้มันโมก ไม้มันโมกขาวนะครับ ก็มีเคยลง นั้นไปแล้วเหมือนกันนะครับลงคลิป นี่ครับเสือซ่อนเล็บป่าไพลีนี่มีดวัด63อะไรนะครับ ขอไปไวนิดนึงครับเริ่มคัดจมูก ก็จะมีเปิดอย่างนี้ได้ นี่ ครับ มีดวัดปกติอะไรนะครับ ก็จะมีอย่างนี้บอกนะครับ ไปเลยนะจะมาให้ดูไฮไลท์ของผมอยู่ตรงนี้นี่ครับมีดอายุวัฒนมงคล100 ปีนะครับผม แต่ผม ข้ามมีด ต่อโค้ดพัด99ไปตรงไหนครับแป๊บนึงนะครับ ผมหานี่อยู่ตรงนี้เนี่ยครับนี่เล่มนี้ก่อนนะเอามาให้ชม นี่กดข้ามไปไหน นี่ครับนี่นะครับต่อ2โค้ดนี่ครับ นี่นะครับเนี่ย เหมือนไหมเห็นไหมตอกสองโค้ดนะครับอยู่นี่ ผมก็หาไม่เจอครับ มองไม่เห็นตอนแรกนะครับ หนึ่งเล่ม นี่อีกหนึ่งเล่มนะครับผมนี่ เทียบกับต้นฉบับได้นะครับผมนี่โอ้โหดีใจมากเลยนะครับ นี่ครับตอนแรกผมจะเนี่ยตัดเอาซองพลาสติกอะ กันแล้วก็เทปแปะนะครับกันลาย รอยจานอะมัน ลบเลือนนะครับเพราะว่าผมจะ เช็ดมีดไม่ให้เป็นสนิมค่อนข้างบ่อยนะครับ นี่นะครับรีวิว เท่ากันไหม เท่าเนาะ เนี่ยเห็นไหมเท่านะนี่เห็นไหม เท่าของจริงเลยนะครับ ก็อยู่นี่นะครับ นี่แหละที่ให้ชม เป็นความภาคภูมิใจนะครับ ของคนมีมีด <laughs> อันนี้ชุดเลื่อนธรรมนศักดิ์ครับชุดเลื่อนธรรมนศักดิ์ผมก็มีครับ จะเป็นเนื้อไม้ปกตินะไม่ใช่เนื้องานะนี่จะเป็นอย่างนี้ โอ้คัดจมูก ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ก็ไตรมาส64นะครับเดี๋ยวผมจะไปเร็วนิดนึงเริ่มคัดจมูกละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จะ ไปโชว์มีดของผมเองนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แป๊บนึงนะครับ โอ้ผมจามครับ ขัดจมูกครับ ขออภัยด้วยนะครับผม ไปแล้วอย่างรวดเร็วนะครับ นี่มาแล้วนี่นะครับ หน้าที่เท่าไหร่ไม่มีหน้าบอกก็เลยบอกหน้าไม่ได้นะครับ หมายเลข543นี่นะครับเล่มนี้นี่ให้ดูนะครับนี่ 543นะครับนี่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดนะครับแป๊บนึงนะครับเอาแป๊บนึงแป๊บนึงครับ พอดีใช้มือเดียวนะครับก็เลยต้อง หยุดไปก่อนนะครับ543นี่นะครับนี่ เป็นความโชคดีของผมอย่างหนึ่งที่ว่า ผมไปถ่ายสตูนะครับ ก็เลยความคมชัดได้นะครับพี่ๆเขาก็เลยเอาลงหนังสือได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวต่อเลยนะครับผม ต่อไปนี่เล่มนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนี่นะครับนี่จะเป็นเลข35เห็นไหมเอ่ย35นี่นะครับที่ผมบอกพี่ๆเพื่อนๆไว้นะครับผมก็ดีใจมากเลย นี่นะครับ35 นี่นะครับ ตอนแรกผมแกะอันนี้ออกนะครับ แกะสายสิญจน์ออกผมกลัวว่า เขาจะไม่ให้ใส่สายสิญจน์ปกติผมจะพันสายสิญจน์ไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมได้สายสิญจน์มา สายสิญจน์ก็จะเป็นพิธี ที่วัด ที่ไป พิธีที่11กับ12นะครับ จะเป็นที่น่าจะเป็นวัดหางน้ำแล้วก็วัดห้วยด้วนนะครับ ผมก็ผูกต่อกันเลยนะครับ ขอสายสิญจน์พี่เข้ามา นี่นะครับ อยู่นี่ เย้ นี่นะครับ โอเคโม้ไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็นี่ นะครับ อีกเล่มหนึ่งนี่อยู่นี่นะครับ ขนาดเท่าเล่มจริงนะครับ นี่ แต่ในหนังสือจะออกขาวๆนะครับ แต่ เล่มจริงจะเป็นสีออก เขาเรียกว่าอะไรครีมๆออกมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดออกมาจากฝักให้ดูแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ ดึงออกมาจากฝักแล้วนะครับผม นี่นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ นี่อยู่ที่ผมเลข7นะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะเก็บเลข7ไว้นะครับที่บ้านนะเริ่มมาตามเก็บทีหลังนี่แหละครับ แต่เล่มเนี้ยได้มาแบบฟุกๆพอดีที่ ไปเจอพี่เขาแบ่ง ได้เล่มนี้พอดีนะครับ ก็เป็นถือโอกาสเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับ ได้เลข7สมใจหวังนะครับ โอเคนะครับ หมดแล้วครับ ผมมี ในหนังสือได้ติดมาก็5เล่มนะครับ ไม่น่ามีมากกว่านี้แล้วนะครับ เพราะปี65 66นี่ผมก็ ไม่ค่อยได้เก็บไปแล้วนะครับ ไม่ได้เก็บครับ เก็บแค่ประมาณนี้นะครับ น่าจะนี่อันนี้ก็จะเป็นรอยหนังสืออันนี้ก็หมดละ หมดเล่มแล้วเนี่ยนะครับ ข้างหลังหนังสือ ก็จะมีนะครับ เขียนไว้ ผมอ่านให้ฟังดีกว่า ชีวิตของมนุษย์บนในโลกนี้ตั้งอยู่บน รากฐานของความทุกข์ อ๋อ ก็เหมือนกับที่ อันนั้นนะ ที่หลวงพ่อพัดที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับผม นั่นแหละครับ พี่เขาก็จะมา พิมพ์ไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับผม นี่ บาร์โค้ดเป็นสีทองนะครับผม โอเค เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ของผมก็ ดีใจมากที่เพิ่งได้หนังสือมาวันนี้เลยครับ แล้วก็มีมีดที่ ส่งไปนะครับ ถ่ายสตูดิโอแล้วก็ได้เข้า ในหนังสือด้วยนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ นี่ อันนี้หนังสือผม 829917 นี่ครับ อันนี้เล่ม ท้ายขบวนนะครับ สุดในรุ่นนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมนะครับผม วันนี้ผมก็จะขอตัวไปก่อนนะครับ อยู่ดีๆคัดจมูกนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ